ครับวิธีง่ายๆครับวิธีง่ายๆช่วงนี้ถ้าเป็นไข้หรือสงสัยว่าจะเป็นโควิด ก็ใช้วิธีสมุนไพรไทยง่ายๆครับต้มเหมือน ตู้อบซาวน่าแต่ใช้วิธีบนแก๊สเปิดความร้อนต้มจนเดือดให้มีไอออกมาแล้วเปิดฝาเบาแก๊ส ระอุระอุแล้วก็เอาผ้าขนหนูนะคลุมตัวง่ายๆครับ โปะน้ำก่อนน้ำเย็นโปะที่ตัวก่อนแล้วให้ระอุไอน้ำกลิ่นสมุนไพรที่มาจากการบูร พิมเสนขมิ้น ตะไคร้ข่ามะกรูดต่างๆนี่นะ สูดหายใจเข้านะครับตอนไอร้อนเข้ามาสูดหายใจเข้า ให้ถึงปอดเลยนะครับเป็นไข้ตัวร้อนสงสัยว่าจะเป็นโควิดต่างๆใช้วิธีนี้เลยครับดูแลใส่ใจบำบัดสุขภาพไม่จำเป็นต้องโควิดฮะท่านไม่เคยใส่ใจดูแลว่า เราปีหนึ่ง2 ปีเป็นไข้ครั้งหนึ่ง ปวดหัวเป็นหวัดตัวร้อนไอเจ็บคอต่างๆสงสัยว่าจะเป็นโควิดหรือไม่เป็นก็แต่ ลองใช้วิธีนี้ดูฮะกินฟ้าทลายโจรนะครับ ต่างๆช่วยด้วยยาแก้ไข้ต่างๆฉีดวัคซีนแล้วก็รู้สึกตัวร้อนไอหรือมีครั่นเนื้อครั่นตัวลองใช้วิธีสมุนไพรอบตัวแบบนี้ดูเสริมสร้างภูมิคุ้มกันง่ายๆครับ วิธีไทยง่ายๆครับนะฮะท่านจะรู้สึกสดชื่นเลยนะไม่ได้บอกว่าเป็นโควิดแล้วต้องรักษาแบบนี้นะฮะ ท่านลองใช้วิธีนี้ดูแลบำบัดรักษาสุขภาพท่านดูนะฮะ เผื่อจะ หนักเป็นเบาหรือดีขึ้นโล่งตัวผ่อนคลายเลือดลมไหลเวียนระบายออกทางรูขุมขนสดใสขึ้นนะผมใช้วิธีแบบนี้ฮะไม่ได้เป็นโควิดฮะตรวจไม่ใช่2 ขีดนะฮะ 0986474222 ปฏิวัติกำจัดภัยชัดเจนเรื่อง สมุนไพรเรื่อง ภูมิปัญญาพื้นบ้านต่างๆนะครับ 09864742วันนี้ผมอบตัวเสร็จแล้วครับ ตัวจะเหงื่อจะแตกพักเลยนะครับ ร้อนๆแล้วก็ปิดใช้ได้ประมาณทั้ง10 ครั้งครับนะฮะง่ายๆครับฝากด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ